สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกรนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ก็มีท่านอาจารย์โอ
เฟซใคร
นะ มาเป็นประธานในรายการกันไปแล้ว นะช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะครับนะ
หาไม่เจอ24เหรอ
ก็เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามนะครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
เออ เจ็บ
เออ
เจ็บมากเลย
ใช่เพราะเบาหวานสูงมันจะสมานเนื้อช้า
เนี่ยเจาะเลือด
เออนั่นแหละ
เป็นเลือดเลย
เรื่องปกติ
เลือดดำ มันเป็นกาวเป็นกาวแล้ว ไม่เป็นแล้ว อ่ะ แชร์มาแล้วใช่ไหม มีคนถามแล้ว ยังไม่ได้แชร์เลยเดี๋ยวแชร์ก่อน ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะเดี๋ยวจะตอบให้นะครับนะ ถามได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งผมอาจารย์ท๊อปและมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์
แชร์แล้วค่ะ แชร์แล้วมาตูมอายุ 22 ความรักโสดจะได้กลับไปคบกับแฟนเก่าไหม ขอบคุณครับเป็นทอม
มีโอกาสไหมมันเหมือนว่าถ้าได้คุยกันน่ะมันก็ดี เอาพูดตรงๆนะไพ่มันบอกว่ามีคนสนใจเรามากมายเลยแหละ แล้วถามว่ามีโอกาสได้คบไหมมันอยู่ที่ตัวคุณคือมันไม่ได้แบบถึงกับคบแต่มีโอกาสได้คุยได้แบบเจรจากันมากกว่าคือมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจแต่ตอนนี้มันไม่เหมาะกับการที่จะอยู่ด้วยกันไพ่ว่ากันนะ
มุกแชร์แล้วค่ะ 3 วันนี้จะได้เงินกับป้าไหมคะ
ก็ต้องไปคุยครับไพ่บอกต้องไปคุยกันก่อนครับ
ได้ต้องคุยแล้วจะได้
ต้องไปคุยกันก่อนครับไพ่บอกต้องไปคุยกันก่อน
3 วันนี้ค่ะ
เขามีเขาก็ไอ้นี่แหละแต่มันก็อยู่ที่ว่าเขาเป็นหนี้เราหรือยังไงหรือแบบไหนอาจารย์ก็ไม่เข้าใจความสัมพันธ์ตรงนี้
กับป้านี้นะ หลายครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้วเป็นหนี้หรือยังไงถ้าไปทวงเขาโดยที่เราไม่มีอะไรให้เขามันก็ไม่มีประโยชน์อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นหนี้เรามันก็จำเป็นต้องใช้โดยอัตโนมัติเมื่อว่าไปนะ ว่านี่ว่าตามหลักความจริงในโลก
<sighs>
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,900
คันอ่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะให้อายุมาด้วยก็ดีแต่ไม่ต้องบอกวันเดือนปีเกิดนะคะเพราะเราดูด้วยไพ่ยิปซีเพียง1ใบเท่านั้นนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพค่ะไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพไม่รับดูข้างหน้านี้นะคะจะดูส่วนตัวเท่านั้นทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ สำหรับไพ่ เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพค่ะดูส่วนตัวเท่านั้น ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นค่ะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามดูที่คำว่าสดด้านบนถ้ามีคำว่าสดแปลว่าเรายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะตอบก็ต่อเมื่อมีคำว่าสดเท่านั้นนะครับนะเข้ามากันได้ครับนะตอนนี้ นะก็ นะใครที่ต้องการลงหน้าทองเสริมดวงเสริมราศีก็มาติดต่อสอบถามกับท่านอาจารย์โอได้โดยตรงนะครับนะ
ค่ะปีใหม่แล้วใครอยากจะมูใครอยากจะ ตรวจองค์ตรวจเทพหรือจะดูไพ่เทพพลังจิตสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือจะเสริมดวงนะคะด้วยการทำพิธีกรรมอย่างเช่นนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองสาริกาลิ้นทองไม่ทำเพราะว่า เราต้องใส่หน้ากากนะติดโควิดนะคะแล้วก็อ่ะ มีอะไรบ้างมีณเมตตาณหน้าทอง
ลงหน้าผากให้นะครับนะลงมือลงหน้าผากให้อย่างเดียวนะครับนะ
ครอบครูนะคะแล้วแต่คนนั้นจะอยากครอบครูอะไรหรือว่ามีองค์อะไรนะคะ ตรวจองค์ตรวจเทพนะหรือจะมารับบูชาครูนะคะ ครูฤาษีครูอะไรแล้วก็แล้วแต่นะคะ ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม สวัสดีทุกท่านนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่านี่ก็ข้ามปีกันมาแล้วนะ
ใครอยากจะมูก็ติดต่อได้เลยนะคะ แบม18ไม่มีค่ะ
ขอผู้แชร์ครับ ขอผู้แชร์ครับนะผู้แชร์ขึ้นมาแล้วเราถึงจะดูให้ได้ครับนะ
ว่างงานการงานค่ะว่างงานจะถามอะไรคะถามมาเจาะจงเลยนะคะไม่ใช่บอกการงานสั้นๆแล้วคือจะถามอะไรคำถามคืออะไร แชร์ก่อนนะคะแล้วค่อยพิมพ์นะคะ แบมค่ะ
กำลังพิมพ์กดแชร์ให้เป็นตัวอย่างให้ดู เนี่ยกดแชร์มันจะมีด้านหลังมีเป็นรูปคนและลูกศรออก
บอกอาจารย์ท็อปว่าแบมเพราะอะไรรู้ป่ะ เมื่อก่อนในสมัยเรียนนะอาจารย์ท็อปได้ฉายาจากเพื่อนว่าไอ้แบม
มันเป็นนักมวยปั้มเมื่อก่อนนู้นน่ะตัวใหญ่
อาจารย์ท็อปตัวสูง
นะ ทุบคนหลับ
พอแล้วมั้งท็อป
มันจะพอแล้วกดแชร์เนี่ยฮะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามจบกดแชร์จนมีมารูปคนและลูกศรด้านหลังนะครับนะ
เหมือนคุณมุกก็ค่ะอย่างเงี้ยค่ะนะ
ดูไม่ยากอ่ะนะ
แล้วก็คุณอะไรค่ะคุณมะตูมข้างบนนะคะก็มีผู้แชร์นะคะ
กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามเดี๋ยวผมดูเวลาก่อนนะ
มันดูง่ายๆมันดูง่ายๆดูข้างหลังชื่อก็รู้แล้วว่าแชร์หรือไม่แชร์
8 นาทีกว่าแล้ว นะ
ถ้าเกิดว่าจะหมดเวลาแล้วก็จะไปแล้วนะคะ
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพหรือจะดูดวงแบบส่วนตัวขอนะครับพร้อมโอนก่อนดูได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะและรับครอบครูรับขันครูและรับถอนขันครูนะคะ
ตามนี้ครับนะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปครับบารมีอาจารย์ท็อปนะครับบารมีจอมเทพเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 และ ID LINE AJTOP19 มามีคนถามแล้ว
แตงค่ะคุณแตงแชร์แล้วจะการเงินจะดีขึ้นไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับเอาให้ชัดนะครับนะการเงินเหมือนว่าได้มาก็น้อยมากครับช่วงนี้ได้น้อยๆ
ได้จากงาน
เอากระจกลงหน่อย
ใหม่เข้ามา
ได้จากงานนะครับถ้าได้ก็ได้ไม่มากเท่าไหร่เอาละเวลาใกล้จะหมดแล้วเหลือ8วินาที นะ ก็เข้ามากัน เดี๋ยวอาจารย์จะไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการ สหวิทยาโหรานะไปแล้วนะครับ
ไม่ไปชมรมเหรอ
เอาไปชมรมก็ได้ ไปชมรม
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
นะไปแล้วนะครับนะ